เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ 13 เรื่องพระโมฆราชเถระ เอตทัคคะในทางผู้ยินดีในจีวรเศร้าหมอง พระโมฆราชเกิดในตระกูลพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถี เมื่อมีอายุพอสมควรแก่การศึกษาศิลปวิทยาตามประเพณีพราหมณ์ จึงได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ของพราหมณ์ภาวรี ผู้เป็นปุโรหิตที่ปรึกษาของพระเจ้าประเสนทิโกศล ต่อมาพราหมณ์ภาวรีเบื่อหน่ายชีวิตการครองเรือน จึงได้กราบทูลลาพระเจ้าประเสนทิโกศลออกบวชเป็นชฎิล บำเพ็ญพรตตามประเพณีพราหมณ์ตั้งสำนักอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำโคทาวารี ระหว่างเมืองอัสสกะและเมืองอาลกะ ตัวเองเป็นเจ้าสำนักและเป็นอาจารย์ใหญ่ ทำหน้าที่ทั้งรับและอบรมสั่งสอนไตรเพทแก่ศิษย์ทั่วไป โมฆราชมานพพร้อมกับเพื่อนศิษย์อีกหลายคนได้ออกบวชติดตามด้วย พราหมณ์ภาวรีแม้จะบวชเป็นฤาษีชฎิลเช่นเดียวกับตระกูลกัสสปะสามพี่น้องแต่คนทั่วไปก็นิยมเรียกพราหมณ์ภาวรีอยู่เช่นเดิมไม่นิยมเรียกชฎิลเหมือนตระกูลกัสสปะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะผู้เป็นราชโอรสของพระเจ้าสุโธทนะสากยราชผู้ครองนครกบิลพัส เสด็จออกบรรพชาได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเที่ยวสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสออกบวชประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ติดตามพระองค์มากมาย พราหมณ์ภาวรีได้ทราบข่าวเป็นลำดับแต่ก็ยังเคลือบแคลงใจในการตรัสรู้ของพระองค์พระสัพพัญญุโคดม จึงตั้งปัญหาขึ้น16หมวด แล้วมอบให้ศิษย์16คนนำไปกราบทูลถามพระบรมศาสดา ซึ่งขณะนั้นประทับอยู่ที่ปาสานาเจดีแคว้นมคธ และโมฆราชมานพก็เป็นหนึ่งในจำนวนศิษย์เหล่านั้น อชิตมานพผู้เป็นหัวหน้าได้พาคณะศิษย์อีก15คนคือ 1. ติสสะเมตยะ 2. ปุณกะ 3. เมตโค 4. โทตกะ 5. อุปสีวะ 6. นันทกะ 7. เหมกะ 8. โตไทยะ 9. กัปปะ 10. ชตุกันนี 11. ภัทราวุธะ 12. อุทยะ 13. โปสาละ 14. ปิงคิยะ และ 15 โมคราช รวมทั้งสิ้น16คน พากันเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดาเพื่อทูลถามปัญหาณป่าสานะเจดีย์แห่งนั้น ในบรรดามานพทั้ง16คนนั้น โมคราชมานพนับว่าเป็นผู้มีปัญญาดีกว่ามานพทั้งหมด จึงคิดที่จะทูลถามปัญหาเป็นคนแรกแต่เห็นว่าอชิตมานพอยู่ในฐานะเป็นหัวหน้าผู้นำมา จึงเปิดโอกาสให้ถามเป็นคนแรก เมื่ออชิตมานพทูลถามจบแล้ว โมคราชมานพปรารถนาจะถามเป็นคนที่สองแต่พระพุทธองค์ตรัสห้ามว่า ดูก่อนโมคราชท่านจงรอให้มานพคนอื่นๆถามก่อนเถิด เมื่อมานพคนอื่นๆถามไปโดยลำดับถึงคนที่8โมคราชมานพก็แสดงความประสงค์จะทูลถามเป็นคนที่9พระพุทธองค์ก็ตรัสห้ามไว้อีกครั้งจนถึงลำดับที่14ผ่านไปแล้ว โมคราชมานพจึงได้มีโอกาสทูลถามเป็นคนที่15โดยกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโลกนี้ก็ดีโลกอื่นก็ดีพรหมโลกกับทั้งเทวโลกก็ดี ย่อมไม่ทราบความเห็นของพระองค์เหตุดังนี้จึงมีปัญหามาถึงพระองค์ผู้มีปรีชาญาณเห็นล่วงสามัญชนทั้งปวงอย่างนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะพิจารณาเห็นโลกอย่างไร มัจจุราชคือความตายจึงจะไม่แลเห็นคือจักไม่ตามทันพระเจ้าข้า ใจความของปัญหาข้อนี้ก็คือจะพิจารณาเห็นโลกอย่างไรมัจจุราชคือความตายจึงจะแลไม่เห็นคือตามไม่ทัน พระบรมศาสดาตรัสพยากรณ์ว่า ดูก่อนโมคราช ท่านจงมีสติพิจารณาดูโลกโดยความเป็นของว่างเปล่า ถอนความเห็นว่าตัวว่าตนของเราเสียทุกเมื่อเถิดท่านจะข้ามล่วงมัจจุราชเสียได้ด้วยอุบายนี้ท่านพิจารณาเห็นโลกอย่างนี้แล้วมัจจุราชคือความตายจักแลไม่เห็น เมื่อพระบรมศาสดาตรัสพยากรณ์ปัญหาของโมคราชมานพจบลงแล้ว โมคราชมานพพร้อมด้วยชฎิลทั้งหมด ได้บรรลุอรหัตผลสิ้นอาสวะกิเลสทุกคนเว้นแต่ปิงคียมานพผู้เดียว เพราะมัวแต่คิดถึงอาจารย์พราหมณ์ภาวรีผู้เป็นลุงจึงได้เพียงญาณอย่างเห็นในธรรมเท่านั้น มานพทั้ง16คนกราบทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ประทานด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้เป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พร้อมบาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ส่วนพระปิงคิระเถระกราบทูลลากลับไปแจ้งข่าวแก่พราหมณ์ภาวรีแสดงธรรมตามที่พระพุทธองค์ทรงแก้ปัญหาทั้ง16ข้อให้ฟังแล้วยังพราหมณ์ภาวรีให้บรรลุธรรมาภิสมัยขั้นเสขภูมิ พระโมคฆราชนั้น เมื่ออุปสมบทแล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้มักน้อยสันโดษยินดีเฉพาะการใช้สอยจีวรที่เศร้าหมอง3ประการคือ 1. ผ้าเศร้าหมอง 2. ด้ายเย็บผ้าเศร้าหมอง 3. น้ำย้อมผ้าเศร้าหมองด้วยเหตุนี้พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ยินดีในจีวรเศร้าหมอง ท่านพระโมฆราชเถระดำรงอายุสังขารโดยสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน